นะพ่อสมใจเมื่อกี้แวะเข้ามาหรือเปล่าพ่อสมใจยังอยู่เนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ขอ ดาวเจริญเข้ามานะคะสวัสดีค่ะอยู่กับไอรดานะคะ อยู่ทางตอนเหนือสวีเดนค่ะประเทศสวีเดนนะคะ อัปเดต เป็นแฟนคลับนะคะ แฟนคลับ หรือว่าน้องจะไปได้หรอก มันอายุอายะเกิน มันเละตุ้มเป๊ะไปแล้ว มันไม่ไหวหรอก ของทาง เมตาทาง Facebook นะคะ AI จับได้คลิปนั้นเราก็จะไม่สามารถสร้างรายได้แล้วเราก็จะไม่ผ่าน เพราะว่ามันจะมีเตือนความจำมา ถ้าไหนเป็นรูปที่มัน นั่นเราก็ไปตั้งแบบ ตั้งค่าความเป็นรูปครอบครัวรูปลูกรูปอะไรกิจกรรมอะไรเงี้ยมันเยอะ แต่พอไปเช็คหลังบ้านเนี่ยมันขึ้นเขียวหมดเลยนะคะไม่ติดแดงไม่ติดลิขสิทธิ์ไม่ติดอะไรทั้งสิ้นนะคะ Vill du ha rissoppa?
Vad är det för något?
<laughs> คุณลูกสาว เห็นแม่ไลฟ์สดแล้วเธอทำสัตว์นะคะคนนี้ <laughs> ดื้อรั้นสุดๆนะ29 วัน <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> หนูก็ทำอยู่ก็ทำทุกวันก็คือมันจะมี เตือนความจำมาก็คือเราก็จะ ลบๆไปอะไรอย่างเงี้ย เพจอันไหนมาเปิดอีกเพจหนึ่งเหรอแม่มะลิวัน ส่วน เนาะ เราค่อยๆไปเรื่อยๆเราค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆลุก ขอบคุณมากค่ะพี่สุนิสาสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคืนเวลาให้พี่ เอามานั่งมุมตรงนี้แล้วกัน มีใครเข้ามามั่งเนี่ยมีสองดวงตาเด้อคุณพร หนูมาอยู่ข้างนอกหนูก็ไม่ได้เอาแว่นมาไง หนูไม่ได้ใส่แว่น แบตจะหมดแล้วเข้ามาชาร์จแบตนิดนึง แล้วนะคะ ผ่านดาวผ่าน โหมด สร้างเขาเรียกว่าอะไรโปรแกรมสมาชิกอะไรก็ผ่านหมดแล้วนะคะ นั่นเองนะคะ ก็คือจะผ่านโฆษณาจะผ่าน คลิปพ่อใหญ่สีก็บอกว่าให้ลบอะไรก็ไปลบนะคะลบคลิปที่มันผิด กฎผิดอะไรอยู่นะคะที่มีเพลงสวัสดีค่ะ คุณพิสมัยนาโทนี่ เราเพิ่งจะติดตามกันวันนี้เนาะ ก็นั่นแหละเห็น ช่วงที่ดาเปิดเพจใหม่ๆเนาะอีกเพจที่เป็น เพจลูกแตงกวา เห็นลูกตะมุตะมิอยู่ตรงนี้ ดีนะคะมีแต่คนคิดถึงนะหนูก็คิดถึงเหมือนกัน น้องติ๊กกี้สงสัยหลับไปแล้ว เปิดเป็นเพจลูก เปิดเป็นแฟนเพจคล้ายๆแฟนเพจเนี่ย ซึ่งดาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าดาก็บอกแล้วว่าดาไปนั่งลบไม่ได้ ยังอยู่นะคะ กลัวโดนเฟซตัวเองปิดถาวร ก็เลยไม่ลบค่ะ นี่แหละเป็นสาเหตุที่ <laughs> ถูกปลดปล่อยแล้ว <laughs> เนี่ยก็จะตัดมันออก คนที่เข้ามาใหม่ทักทายได้นะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ หนูมาอยู่ข้างนอกหนูก็ไม่ได้เอาแว่นมาไง หนูไม่ได้ใส่แว่น ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ <laughs> เข้ามาหลายคนเลยพี่ก็เปิดเหมือนกันใช่ใช่แม่มะลิวันก็เปิดเหมือนกันค่ะ แต่บางทีเราใช้ สวัสดีค่ะคุณพี่มาริวันเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามานะคะตอนนี้อยู่กับดักนะ พี่สุนิสาก็สวัสดีแม่มาริวันนะคะ สวัสดี ปกติจะไม่ทันนะ ทันเข้ามาดูพี่ไลฟ์สดนะคะ วันนี้ไป ก็จะจิบกาแฟไปด้วย มากินกาแฟกันค่ะ แม่มะลิวันจิบกาแฟช่วงบ่ายเล่นเพลงกีตาร์ค่ะอ๋อขอบคุณมากค่ะน้องอวันด้านะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยที่มาให้กำลังใจพี่บ่าย 3นั่นเอง มาช้ามากเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> บางทีหนูก็ come and visit me สนุกดีเนาะได้คุยกันโดนก็ช่าง <laughs> อ้าวยังอยู่ ยังเสี่ยงอยู่เดี๋ยวจะโดนปิด ก็เลยทำในนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ คุณพิสมัยนาโทนี่เราเพิ่งจะติดตามกันวันนี้เนาะ แบตจะหมดแล้วเข้ามาชาร์จแบตนิดนึง แบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็จะชอบแบบทดลองเราจะชอบทดลองชอบเสี่ยงเป็นคนชอบความเสี่ยงนะ <laughs> ไม่รู้ใช่ไหมเออใช่แล้วนะชอบลองนะเราไม่ลองก็ไม่รู้ไม่ลองผิดไม่ลองถูกเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหม อ๋อ ตาม นี่ตามพ่อสมใจปิดโหมดโปรไฟล์อ๋อ จะทำอะไรของเธอ ใครเข้ามาเนาะคล้ายๆแม่อารีที่วายังอยู่ไหมคะ เข้ามานั่งในบ้าน เมื่อวานหนูก็ไปแวะหลายบ้านเหมือนกัน ริวันยังอยู่ไหมเลย แม่เมริวันจากนอร์เวย์ก็ยังอยู่นะคะ แม่เมริวันส่งเสียงหน่อยค่ะ มันคือแต่ละเพจแต่ละเฟซเนี่ยมันเจอปัญหาคนละ คนไลค์แต่ไม่ให้คะแนน อ้าว หมายถึงไลฟ์ได้แต่ ด้วย ไปหาบ่อยแต่เวลาที่เขาจะมาหาเราน่ะเขาก็ขึ้นไงเขาก็เลย ไม่ว่างมาหาเรา สวัสดีค่ะอาดาก็จะสวัสดีค่ะคุณสุนิสาทักทายค่ะแล้วก็เปลี่ยนคำไปเรื่อยๆพอเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ยังโดน นี่ออกจากห้องน้องดาคงโดนเขา ไม่ให้เม้นเกินใช่นั่นแน่เม้นมาอยู่คนเดียวนั่นแหละ น้องอาวันดาเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะวันนี้ทันพี่นะ เก้าอ่ะ <laughs> อ๋อครัวคุณอีทคุณอีทยังเพิ่งเข้ามานะคะก็